สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรีย เพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะพาเข้าป่านะ บีจะไปเก็บกระเทียมป่านะคะ ก็ไม่ได้เข้าป่ามาประมาณ สองสาม วันแล้วนะ เพราะว่าที่บ้านบีนะคะ ฝนมันตกค่ะ มีวันนี้แหละ เอ่อ เมื่อเช้าฝนก็ตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เป็นตอนบ่ายแล้วแดดออกนะคะ เพื่อนๆ นี่นะ ที่บ้านเรานะคะ ฝนตกนะนี่ยังเปียกอยู่เลยนะคะ นะ แต่ว่าฝนหยุดแล้วบีก็เลยเดี๋ยวจะรีบเข้าป่าสักหน่อยนะคะนี่น้ำยังแบบตามถนนนะยังมีน้ำอยู่เลยนะ แต่ว่าวันนี้เราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ ไม่ได้เข้ามาสองสามวันแล้วนะ ไม่รู้ว่า กระเทียมอะค่ะ เขาแบบว่า โตแล้วยัง ที่เดิมนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเยอะนะ แถว แถวตรงที่บีไปหานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหม เสียงน้ำรุนแรงมาก อุ้ยแถวนี้มีฟันสิงโตเต็มเลยนะ ที่อื่นเขาโตโตนะ ที่นี่นะ ยังไม่โตเลยนะคะ เหมือนกับอากาศมันเย็นมันออกที่หลังเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ข้างบ้านบีมีลำธารด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนมันตกนะเพื่อนๆ มันก็เลยแบบว่าน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ไหลแรงด้วยนะ เสียงก็เลยค่อนข้างดัง มาจ้ะ บีใส่เสื้อแบบนี้มานะ เพราะว่า เวลาที่เราเข้าไปใต้ต้นไม้อะค่ะ มันเย็นๆ มัน มันไม่เจอแสงแดดนะ มันก็จะแบบว่าหนาวๆ เตรียมตัวมาพร้อมเหมือนเดิม นะคะ มาดูกันซิว่า เอ่อ มันมีอะไรบ้าง <laughs> นะคะ ฝนตกอย่างนี้นะ มันก็ พวกผักพวกอะไรเนาะ มันได้น้ำฝนนะคะ ฝนตกแล้วก็มีแดดอย่างเงี้ย จะ ผักก็จะโตเร็วนะคะ ตรงนี้ก็คือป่ากระเทียมนะคะ เพื่อนๆที่บี มาเก็บ ต้นมันก็ไม่ค่อยสวยนะเพื่อนๆ แต่มันก็พอได้กินอยู่ มันไม่อวบเนาะ อ่ะ ฝนตกอีกแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ยเพื่อนๆ กระเทียมป่าก็จะหา ฝนก็ตกลงมา อันนี้เป็นฝนน้ำแข็งนะนี่ อุ้ย กลับบ้านก่อนนะคะ โอ้ย ตาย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  กำลังตรงนู้นกำลังแบบเยอะๆมากเลย แต่ก็ได้มา อยู่นะคะ โอ้ยเพื่อนๆ มันตกเป็นไอเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกลูกอะไร ลูกเห็บ โอ้ย ตาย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  ตกลงมาเป็นน้ำแข็ง ตรงนี้เยอะนะ แต่บีไม่ได้เก็บนะคะ บีไปเก็บตรงนู้นน่ะ กำลังแบบว่า ไอ้นี่เลย นี่จ้ะ ได้มาตะกร้าน้อยๆ โอ้ยเปียกหมดแล้ว จะคุ้มกันไหมเนี่ย ถ้าฉันป่วย <laughs> เมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลยเนาะ ก็คิดว่า จะไม่ตก แล้วนะ แต่เป็นฝนน้ำแข็งนะคะ ตกลงมา จริงๆแล้วก็เหมือนเทวดาแกล้งเหมือนกันนะ พอมาใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ ตกนิดเดียว พอเวลาเราอยู่ในป่าใช่ไหม ตกแรงมาก แถวนี้มีฟันสิงโตเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากกินนะ ขุดเอาแล้วก็ไปต้มไปแกงได้เลย อือหือ ฟันสิงโตนี่ไม่ต้องเข้าป่าเลยนะเพื่อนๆ เต็มเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างสะอาดด้วยนะ เพราะว่า เออเขาเรียกอะไร ที่นี่มันเป็นสวนส่วนตัวใช่ไหม มันไม่ค่อยมีหมา นะคะ มาวิ่ง เต็มเลยค่ะ เฮ้ยเพื่อนๆ เหมือน ฟ้าแกล้งเราเลย <laughs> มาจ้ะเพื่อนๆคะตอนนี้บีก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ อันนี้คือผักที่บีนะคะไปเก็บมาตอนที่ ไปทิ้งขยะนะคะแฟนบีจอดรถเนาะอยู่ข้างๆถนนนะคะบีก็เลยแบบว่ารีบลงนะไปเก็บมานะคะอันนี้เขาเรียก บีบีว่าบีรู้จักเขาอยู่นะแต่แบบไม่ค่อยแน่ใจไงว่ามันกินได้หรือเปล่านะคะบีก็เลยเก็บมาแค่นี้แล้วก็เอ่อ โพสต์ถามใน Facebook ด้วยนะคะว่ามันกินได้ไหมพี่ๆที่เขาเคยกินนะคะเขาก็บอกว่ามันกินได้นะคะมันคือผักกาดป่านั่นเองนะคะ นี่นะมันจะเป็นใบหยิกๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีดอกด้วยโอเค นะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราพาเพื่อนๆนะไปเก็บ กระเทียมป่านะคะ เบี้ยจะเอามาทำกุ้ยช่ายค่ะ แล้วก็ไปเมื่อกี้นี้ฝนมันตกนะเพื่อนๆได้แต่อ่อนๆแบบว่ารีบเก็บมากเลยนะ ไม่ได้ถ่าย ถ่ายวิดีโอแต่ว่าถ่ายไม่เยอะนะคะ เพราะว่าฝนมันตกค่ะก็เลยแบบ รีบเก็บแล้วก็รีบกลับนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวจะเอามาล้างทำความสะอาด ฝนตกนะคะ ตอนบีไปเนาะมันก็มีแดดนะคะพอไปได้เก็บได้สักแป๊บหนึ่งไม่ถึง สองสามนาทีเลยฝนตก อย่างแรงนะคะเป็นแบบฝนฝนลูกเห็บนะ นี่จ้ะ ตรงแถวบ้านบีมันไม่ค่อยเยอะด้วยนะเพื่อนๆมันก็เกิดทุกปีแหละแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยเยอะนะคะบีก็เก็บมาได้แค่นี้ <laughs> ก็เยอะอยู่นะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงแบบเขาเรียกอะไรหน้าหน้าฤดูใบไม้ผลิเนาะ เอ่อ ผักออกเยอะนะคะ เลือกกินได้เลยใครชอบกินชนิดไหนนี่ นะคะ โอ้ ได้มาได้มาเยอะอยู่นะจ๊ะนี่เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปทำกุ้ยช่ายค่ะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เป็นผักกาดนะคะผักกาดป่า เอาละจ้ะเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะสวัสดี Auf Wiedersehen ค่ะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดี Auf Wiedersehen.